สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ นี่คือบริษัท Auto Gallery และสำหรับวันนี้ค่ะ เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งสวยๆค่ะ ในรถรุ่น NextGen Ranger นะคะ ตัวนี้เป็นหัวเดี่ยวนะคะ Standard Cab เอ็กซ์ แอล ค่ะ สี่คูณสี่ Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีด เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ และแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายค่ะ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกออกแบบดีไซน์เองทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลย อัปเกรดค่ะในส่วนของกระจังหน้านะคะ ทรงแรปเตอร์มาพร้อมกับตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ คุมโทนนะคะ ดุๆเท่ๆตัวรถสีดำนะคะ อันนี้ก็คุมโทนตัวอักษรก็สีดำแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลย พร้อมกับต่อไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะ แสงสีส้ม สาม จุดที่กระจังหน้าแบบนี้เลย รังผึ้งตัวนี้ระบายความร้อนได้อย่างดีเลยนะคะ จากห้องเครื่องนั่นเอง และสำหรับไฟหน้าค่ะ บอกเลยไฟหน้าวันนี้อัปเกรดเต็มระบบเลยค่ะ ทำ ตัว วงแหวนทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เปลี่ยนลูกแก้วค่ะ เป็น Red Devil Eye แบบนี้เลยค่ะ สามารถเลือกได้นะคะ ต้องการสีแดงหรือสีฟ้านั่นเอง อันนี้ลูกค้าชอบสีแดงนะคะ ก็จัดไปเลย พร้อมกับต่อสเต็ปไฟเลี้ยวที่ไฟ Daytime Running Light นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เต็มระบบเลยสวยงามมากๆ รุ่นนี้เดิมๆไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ มาจากโรงงานอันนี้เก่งกี้จัดให้ค่ะ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นให้กับคุณลูกค้า เวลาเจอสถานการณ์ฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเอง สำหรับด้านหน้าค่ะ ก็สวยงามแบบนี้เลยค่ะ เป็นสีดำแบบนี้เลยเนาะสวยมากๆ แล้วก็ไฟหน้าเก่งกี้ลืมบอกไปค่ะ เสริมความโดดเด่นเพิ่มความหล่อนะคะ ใส่ตัวครอบไฟหน้าเข้าไปด้วยนะ ตัวชิ้นงานครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย ด้านข้างค่ะ หล่อด้านหน้าไม่พอนะคะ คันนี้บอกเลยว่าหล่อรอบคันเลย ด้านข้างเพิ่มเติมค่ะ เสริมหล่อด้วยการใส่ตัวคิ้วล้อขนาด หก นิ้วเข้าไปนะคะ ตัวงานมีหมุดสีเงิน แต่ตัวหมุดตัวนี้ไม่ได้เจาะตัวรถเลยนะคะ พี่ๆค่ะ เจาะเพียงแค่ซุ้มล้อเท่านั้นและเก็บงานอย่างดีเลยค่ะมาต่อที่ด้านล่างมั่ง คันนี้บอกก่อนเลยค่ะ ลูกค้าทำการยกหน้านะคะ ขึ้น หนึ่ง นิ้วนะคะ ด้วยการรองก้อนนั่นเอง พร้อมกับเปลี่ยนล้อค่ะ ล้อแม็กขนาดรอบวง สิบแปด นิ้วนะคะ แม็กเป็นสีดำเงาและตัดด้วยมิลลิ่งสีเงินจับคู่กับยางฮันคุกนั่นเอง ซีรีส์ยางค่ะ สองหก ห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ แล้วก็แก้มข้างค่ะตัดด้วยสีดำเงานะคะ แล้วก็ครีบระบายความร้อน กระจกมองข้างบานใหญ่ๆแบบนี้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีมากๆเลย มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้แบบนี้ด้วยค่ะ แล้วก็เลือกติดเป็นกันสาดแท้เลยนะคะของทาง Ford เวลาเจอสถานการณ์จอดรถกลางแดดนะคะ จะได้ลดกระจกลงได้ระบายความร้อนจากห้องโดยสาร ความเข้มของของฟิล์มสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็เบ้ารองมือเปิดค่ะ เลือกเป็นสีดำด้าน ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือและรับกันกับตัวมือเปิดที่เป็นสีดำด้านจากโรงงานด้วยเนาะตัวนี้ตัดด้วยอักษร Ranger สีแดงแบบนี้ค่ะ ยังไม่พอบอกแล้วว่ารอบคันจริงๆ คันนี้เพิ่มเติมค่ะเปลี่ยนนะคะ ในส่วนตัวบันไดข้างเป็นของ แอล เอ็ม นั่นเองเป็นบันไดข้างเหล็กนะคะ เท่ๆแบบนี้แข็งแรงทนทานนะ สามารถใช้งานได้จริงๆ แล้วก็สำหรับท้ายกระบะค่ะ พี่ๆจะเห็นนะคะ รูปทรงของท้ายกระบะสำหรับตัว Standard Cab ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเหมาะแก่การบรรทุกมากๆเลยช่วงกระบะนะคะ เขาจะยาวกว่าตัว Next Gen รุ่นอื่นเลยนะคะ Next Gen Ranger รุ่นอื่นๆ ดังนั้นก็คือตอบโจทย์กับคุณลูกค้านะคะ ที่นำไปบรรทุกนะคะ หรือขนอย่างเช่นลูกค้าเก่งกี้วันนี้ก็ นำไปขนในส่วนของตัวทุเรียนนะคะ ก็ตอบโจทย์เลยนะคะ บอกเลยว่า ดีงามแล้วก็หล่อด้วย ไม่พอ ไฟท้ายค่ะ อัปเกรดเช่นกันไฟหน้าอัปเกรดและไฟท้ายก็อัปเกรดนะคะ เป็น แอล อี ดี เต็มระบบแบบนี้เลยเนาะสวยงามมากๆค่ะ แล้วก็ใส่ตัวครอบไฟท้ายไปด้วยค่ะ ตัวชิ้นงานเป็นสีดำด้านนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวครอบท้ายค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นครอบท้ายนะคะ ดีไซน์ใหม่เนาะไม่ต้องเว้าโลโก้นะคะ ตัวนี้ครอบทับโลโก้ไปได้เลยนะคะ แบบนี้เลยให้ดูนะคะ เก็บงานแบบนี้มากๆ ในส่วนของตัวชิ้นงานสามารถเลือกได้นะคะ ต้องการพื้นหลังเป็นสีอะไร แล้วก็ตัวฟอนต์ F O R D ต้องการสีอะไร แต่วันนี้ลูกค้าเก่งกี้คุมโทนนะคะ อย่างที่บอกไปเลือกสีตัวอักษรนะคะ ก็เพิ่มความโดดเด่นมาให้ดูมีมิติ เลยเอาพื้นหลังเป็นสีดำเงาเหมือนตัวรถเนาะแล้วตัวอักษร F O R D ตัดด้วยสีดำด้านนั่นเอง แล้วก็ปั๊มคำว่า Ranger เสริมความโดดเด่นนิดนึงค่ะ ด้วยการติดสติกเกอร์นะคะ สีเทาเข้าไปนั่นเองทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น และยังไม่พอค่ะ แข็งแรงทนทานดูบึกบึนและเท่มากๆ เสริมด้วยกันชนท้ายเหล็กค่ะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไฟถอยนะคะ เป็น แอล อี ดี ส่องสว่างแบบนี้เลย มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดค่ะ ชอบรูปแบบการตกแต่งสวยๆในวันนี้ค่ะ สามารถส่งรูปนะคะและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลย หรือถ้าพี่ๆสนใจรุ่นไหนของ NextGen Ranger ก็สามารถส่ง รูปแบบการตกแต่งที่พี่ๆชอบให้เก่งกี้ได้เช่นกันนะคะ ช่องทางการติดต่อเก่งกี้ขึ้นไว้แล้วด้านล่างค่ะ สามารถโทรสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย และสามารถค่ะเข้าไปรับชมสำหรับรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติม NextGen Ranger และ NextGenEverest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วค่ะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์นะคะ และกดแชร์กดติดตามอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งกี้นั่นเอง เก่งกี้ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย